บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รุดช่วยอดีตพระเอกฟื้นฟูรักษาตัวที่บ้านสุขสุดท้าย วันนี้ ห้า กย หกสิบห้า เพจ เฟซบุ๊ก บินทีวีไทยแลนด์ได้เผยเรื่องราว บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และทีมงานเข้ารับตัวพระเอกรุ่นใหญ่ อุเทนบุญยง จากจังหวัดชลบุรีมารักษาตัวกันต่อที่บ้านนสุขสุดท้ายไทรน้อยนนทบุรี และได้มีการนำเค้กมาอวยพรวันเกิดด้วย โดยทางเพจได้โพสต์บอกว่า เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานของวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้เดินทางมารับพี่อุเทนบุญยงไปยังที่บ้านสุขสุดท้าย เพื่อให้ไปรักษาตัวและกายภาพบำบัด โดยมีทีมงานที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลผู้ป่วย และผู้สูงอายุของบ้านสุขสุดท้ายได้ดูแลอย่างใกล้ชิด และยังเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่อุเทนบุญยงในวัย เจ็ดสิบหก ปีอีกด้วย พี่อุเทนบุญยงเป็นอดีตนักแสดงมีรายร้อยเรื่องที่พี่ได้แสดงเขาสมิง สองพันห้าร้อยสิบหก มาแต่เลือด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คู่หู สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประทีปอธิษฐาน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สมิรา สองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าวนอกนา สองพันห้าร้อยสิบแปด ชาตินักเลง สองพันห้าร้อยสิบแปด คำมั่นสัญญา สองพันห้าร้อยสิบแปด นิ้วไร สองพันห้าร้อยสิบแปด พยอมไพร สองพันห้าร้อยสิบแปด ไวไฟ สองพันห้าร้อยสิบแปด วิญญาณโลกี้ สองพันห้าร้อยสิบแปด หนุมานผจญเฮ่งเจีย สองพันห้าร้อยสิบแปด ปลัดปืนโหด สองพันห้าร้อยสิบเก้า กรุง สรพงษ์ อุเทน อรัญญา เปียทิพย์ ลักษณ์ ชูศรี และยังอีกหลายๆเรื่อง